สวัสดีค่ะ มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะคะวันนี้นะคะเบนจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะ เป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งนะคะ ที่หอยเชอรี่มากมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่กำลังเลี้ยงน้องหอยเชอรี่สีทองแล้วก็ หอยเชอรี่ธรรมดาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ จะเป็นการเอาไปอนุบาลเพิ่นหรือว่าไปเป็นอาหารเพิ่นก็ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เบนจะพาทุกคนมาเก็บกันนะคะ ว่าเบนหาเก็บอยู่ไสนะคะสาหร่ายญี่ปุ่นกันเนาะมันลักษณะแบบใดเดี๋ยวเบนจะพาทุกคนมาเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นจะออกดอกสีเหลืองแบบนี้นะคะ จะอยู่ตามไฮ่นานะคะสำหรับ ที่หรือว่าไฮ่นาผู้ใดนะคะ ยังเป็นแบบว่าบ่ได้ใส่สารเคมีนะคะ เพิ่นจะเกิดขึ้นเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะนะคะ จะเป็นพวงแบบนี้นะคะ อันนี้เบนก็จะเก็บไปแล้วก็จะไปทำความสะอาดเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ หาใดนะคะ สามารถเอาไปเลี้ยงนะคะ เพื่อขยายพันธุ์ใดนะคะ ถ้าเพิ่นอยู่น้ำเลิกเพิ่นจะสะอาดกว่านี้นะคะแต่นี่น้ำตื้นนะคะ ในไฮ่นาเนาะเดี๋ยว เบนจะขออนุญาตไปเก็บก่อนนะคะแล้วเบนจะ พาทุกคนมาเบิ่งเนาะลักษณะของเพิ่นถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้วเป็นจังไดนะคะ โอเคค่ะนี่นะคะสาหร่ายญี่ปุ่นเนาะ นี่ค่ะสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือโตที่เบนเอามาเลี้ยงไว้นะคะมาขยายพันธุ์ไว้นะคะเพื่อนๆจะแตกต่างเห็นไหมคะเพื่อนจะสะอาดสีเขียวงามนะคะ นี่ค่ะ จะแตกต่างจากที่เราไปเก็บมาจากธรรมชาตินะคะ นี่อันนี้คือเราเลี้ยงนะคะ ส่วนที่เก็บมาจากธรรมชาติ นี่ตัวนี้นะคะ ที่เบนไปเก็บมาเมื่อกี้ถ้าเรามาเลี้ยงไว้ก็สีสวยงามเหมือนตัวนี้เลยนะคะ นี่นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ อยากได้พืชน้ำที่สวยนะคะ เห็นกับธรรมชาติก็มาเลี้ยงได้นะคะ นี่เบนทดลองเลี้ยงแล้วเนาะ สวยค่ะแล้วก็เป็นที่อนุบาลของหอยเชอรี่ได้อย่างแบบอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ เวลาเพิ่นฟักโตลงนะคะ จากไข่นะคะ มันจะเกาะเต็มเลยนะคะเพื่อนๆงามหลายค่ะ แล้วก็เพิ่นก็กินน้ำนะคะ อันนี้คือเบนไปเก็บมาจากไร่นาเนาะก็บ่ค่อยสะอาดปานใดนะคะ นี่ค่ะ ไอ้ส่วนโตสวยๆนี่เป็นเลี้ยงนะคะ เอามาถิ่มไว้ขยายพันธุ์ไว้นะคะ เพื่อนๆนี่แหละค่ะ